สำหรับประเด็นต่อไปเดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ เมื่อวานนี้ค่ะทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาก็มีการประกาศชัดนะคะ บอกว่าจะตัดขาดหยุดซื้ออินเทอร์เน็ต แล้วก็งดฉายละครไทยค่ะ ทางด้านพลเอกฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็มีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวค่ะ โดยมีการกล่าวถึงกระแสข่าวในโลกโซเชียลที่มีการเสนอให้ใช้มาตรการยาแรงในการตัดไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ต เพื่อตอบโต้สถานการณ์ชายแดนค่ะ โดยทางด้านพลเอกฮุนมาเน็ตนะคะก็บอกว่าเพื่อไม่ให้เกิดความยุ่งยากแก่ฝ่ายไทย กัมพูชาจะจัดหาไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตด้วยตัวเองค่ะ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของรัฐมนตรีกระทรวงไปรษณีย์และโทรคมนาคมของกัมพูชา ก็มีการรายงานนะคะว่าตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ 13 มิถุนายนเป็นต้นไป บริษัทเคเบิลออปติกและผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตในกัมพูชา จะหยุดซื้อ bandwidth จากไทยทั้งหมด เพราะว่าสามารถจัดหาเองได้แล้ว ในขณะเดียวกันทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเหมืองแร่แล้วก็พลังงานของกัมพูชา ก็ออกมายืนยันค่ะ ว่ากัมพูชาสามารถจัดหาไฟฟ้าได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาฝ่ายไทยค่ะ
นอกจากหยุดซื้อเน็ต หยุดซื้อไฟไทยแล้ว กัมพูชายังมีคำสั่งเลยนะครับว่า ห้ามสถานีโทรทัศน์กัมพูชา ฉายละครไทยทางโทรทัศน์ทุกช่อง รวมถึงมีคำสั่งให้หน่วยงานรัฐ ทบทวนความร่วมมือกับไทยในทุกมิติ และเตรียมความพร้อมรับมือถ้าเกิดภัยคุกคามเพิ่มเติมจากฝ่ายไทย
ค่ะ นี่ก็เป็นสรุปสถานการณ์ของเมียนมาก็คือเขาประกาศชัดเจนนะคะ ไม่ซื้ออินเทอร์เน็ต ไม่ซื้อไฟฟ้าแล้วก็งดการฉายละครไทยค่ะ แต่ว่าในส่วนความเคลื่อนไหวของสมเด็จฮุนเซน เมื่อวานนี้ก็มีการออกมาโพสต์ข้อความเช่นเดียวกันนะคะ โดยสนับสนุนรัฐบาลกัมพูชา ในการหยุดการออกอากาศละครและภาพยนตร์ของไทยในทุกช่องทางค่ะ รวมไปถึงเตรียมที่จะห้ามนำเข้าสินค้าจากไทย หากสถานการณ์บานปลายไปมากกว่านี้ แล้วก็ทางด้านสมเด็จฮุนเซนก็แสดงนะคะว่าไม่กังวลถ้าหากแรงงานกัมพูชาจะถูกไล่กลับประเทศ เพราะว่าประเทศไทยจะขาดแรงงานเสียเอง แล้วก็มีการกล่าวทิ้งท้ายว่าสิ่งที่ทำได้ทันทีก็คือหยุดใช้หนังไทย ส่วนมาตรการอื่นๆให้พิจารณาเพิ่มเติมค่ะ
สรุปสมเด็จฮุนเซนก็ ยังโพสต์ Facebook ไม่เลิกนะ
ค่ะ
ล่าสุดมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องงดนำเข้าสินค้าไทยนะครับ จะไม่มาโรงพยาบาลไทย แล้วก็จะขนแรงงานกลับประเทศกัมพูชา เท่ากับว่าวันนี้เขาโพสต์ทั้งวันแน่ๆ
ค่ะ
แต่ว่า